สบายดีทุกคนน้องในไทยลาวสวัสดีครับ วันนี้บ้านเรามาเดินเล่นแถว เอ็มโพเรียน สุขุมวิทครับ ข้างหน้านะเป็นเอ็มคอเทีย ตึกนั่นเป็นเอ็มคอเทียครับ ตึกนี้เป็นเอ็มโพเรียน โอ้จัดตุ๊กตาแต่ก่อนเป็นสวนยอมได้มั้ง มีลิฟต์พร้อมเด้ ทันสมัยครับ ลิฟต์ติดแอร์พร้อม ลงจากใต้ดินครับ นี่ลิฟต์คือลิฟต์จากใต้ดินขึ้นมา เทิงไปสวนเอ้ยไปสะพานสกายวอล์กครับ โอ้ น่าฮักแท้ นี่คือบรรยากาศในเมืองหลวงพี่น้องเอ้ย จักสิไปใส่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าไปไอคอนสยามกับเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ไปดูหลายก็ได้ เฮ้ย มื้อนี้วันหยุดครับพี่น้อง แล่นรถเลาะเล่นเที่ยว ทางด่วนกับฟรีครับ ประเทศไทย เปิดทางด่วนให้ฟรีวันนี้นะครับวันหยุดแล่นขึ้นแล่นลงได้สบายไปทั่วกรุงเทพครับ สะดวกสบายอีหลีพี่น้อง ว่าจะพาพี่น้องขึ้นเทิงๆเพิ่งบรรยากาศเทิงๆ ก็รู้สึกว่า คนหน่อยนะครับคนนี้เพราะว่าวันหยุดคนไปไปต่างจังหวัดหมด นี่ครับลิฟต์ อยู่ชั้นใต้ดิน เอาเล่าสิขึ้นลิฟต์
Going up.
ขึ้นลิฟต์ครับ
Doors closing.
ชั้นใดชั้น เอ็ม บ่ สันเอ็มครับขึ้นไปเทิงๆพี่น้องเอ้ย โอ้เฮ็ดให้ประชาชนสะดวกสบายอีหลีพี่น้อง เฮ็ดเป็นสวนหย่อมเทิงครับเป็นสกายวอล์ก เอ็มโพเรียน เดินเชื่อมต่อระหว่างเอ็มโพเรียนกับอ่าคลอดอ่าเอ็มคอเทีย หรือว่าจัดสวนเป็นสวนหย่อม บนอ่าบนสกายวอล์กครับ บ่าวลาวขึ้นลิฟต์มาหม้องนี้ โอ้ยบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องลืม เฮ็ดเป็นสวน ตามแนวเลยเด้ ตามสกายวอล์กนี่มีแต่สวนต้นไม้ต้นไหลพี่น้องดอกไม้ดอกไหลข้างทาง ว่าแต่บรรยากาศสวยงามครับสวยงามอีหลีครับบรรยากาศครับ <laughs> อันนี้ตรงไปกับ บี ที เอส พร้อมพงษ์ เนี่ยครับ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์เดินทางสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย มาทำเป็นสวนหย่อมมาครับ มื้อนี้เป็นสีครึมๆเนาะฝนสิตกบ่พี่น้องเอ้ย ตอนคืนเปิดไฟ นี่ก็ติดไฟใส่ต้นไม้พี่น้องตอนคืนเปิดไฟงามเลยนี่ วันหยุดครับ หาเดินเที่ยวครับพี่น้องเอ้ย บ่อึดแต่หม้องเที่ยวกรุงเทพนั่น เที่ยวอยู่หมดมื้อก็บ่ทั่วครับ บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้องเอ้ย บ่ได้เตรียมหยังเลย ลืมครับ ฟ้าวหลาย โอ้เขาจัด อันนี้ซุ่ม ของ พระราชินีองค์ใดน้อนี่พี่น้องเอ้ยใครหูจักบอกไงเด้อ คือบ่เคยเห็นองค์นี้ พระราชินีเหรอ พระราชินีองค์ใหม่บ่พี่น้อง บ่เคยเห็น บรรยากาศดีดีพี่น้อง มีสวนไม้สวนผลเอ้ยสวนดอกไม้ นี่แหละครับไผว่าบ่เจริญเบิ่งเอาโลดความเจริญของเมืองไทย เจริญที่สุดแล้ว ในอาเซียนนี่ รองลงจากสิงคโปร์ครับ รองจากสิงคโปร์กับไทยแลนด์นี่แหละครับ จอ แอล อี ดี เขาก็ผลิตเองนี่นี่ เครื่องมีสกายวอล์กกลางตึกครับพี่น้อง ฝรั่งถ่ายรูปครับ ขึ้นไปสกายวอล์กคือสิงามเนาะขึ้นไปเทิงๆ ฝรั่งเขากับมาเที่ยวเขากับมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกครับ บ่าวลาวก็คือกัน มาอยู่ไทยได้เห็นห้องหันห้องนี้ก็ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกครับ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งทางบ้านนำ นี่แหละครับ ประเทศที่พัฒนา ประเทศที่เจริญรุ่งเรือง เพราะเขาเอ่อเขาแถวคิวรับบัตรซื้อตั๋ว รถไฟฟ้าครับ ไม่ โอ้ยต้นไม้กลางตึกพี่น้องเลย วิวบรรยากาศ เป็นเมืองที่ ห้าง สรรพสินค้า เต็มไปด้วย ของแพงๆครับพี่น้องครับ บ่าวลาวคือสิบ่มีปัญญาซื้อ เขาไปน้ำหอมเทื่อนึงว่าหั่นนี่ ขวดละสามสี่หมื่นเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้องเอ้ย คนไทยคนรวยเขาก็มีเงินซื้อเนาะ เอาละครับ พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเล่า พามาชมแล้วก็ขอโตว ลาไปก่อนครับพบพ้อกันคลิปหน้า พ้อหมองใดงามๆก็ถ่ายให้เบิ่งกันล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สบายดี สวัสดีครับผม โอ้ คักคัก ลมลื่นครับ